มันทำให้คนดูเนี่ยสามารถอิ่มเอมใจกับ message นี้ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผม ตับตุบตับตุบตับโอ้โหยังกับเต้นแซมบ้าเลยนะหัวใจผมตอนที่ดูอยู่นะและคะแนนนะครับผมขอสรุปออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมไปสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับแต่หนังที่ผมจะเอามารีวิวในคราวนี้เนี่ยไม่ได้นอกกระแสเลยนะครับผมในกระแสแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็เป็นหนังที่กำลังถกเถียงกันนะครับว่าหนังเรื่องไหนเนี่ยมันเจ๋งแจ๋วกว่ากันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวพร้อมกันสองเรื่องเลยนะฮะและตอนท้ายเนี่ยผมก็จะมาบอกว่าหนังเรื่องไหนเนี่ยที่ผมชอบมากกว่ากันนะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะไปรีวิวเรื่อง Barbie ก่อนแล้วกันนะเพราะผมดู Barbie ก่อนนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าค่อนข้างจะผิดคาดมากๆเลยนะฮะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าหนังเนี่ยจะมาทางแบ๊วๆใสๆเป็นแบบเด็กๆมานั่งเล่นตุ๊กตาความรักของ Barbie กับเคนอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ไม่ใช่นะครับหนังเนี่ยกลับมาทางจิกกัดสังคมชายแท้นะครับปรัชญาการตามหาตัวตนการหาคุณค่าในตัวเองนะครับแล้วหนังเนี่ยก็นำเสนอออกมาเป็นแบบ surreal ด้วยนะมีดินแดน Barbie ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะเป็นของเทียมทั้งหมดเลยนะ Barbie เนี่ยมีชีวิตจริงๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหนัง surreal เนี่ยจะเข้าใจยากนะแต่อันนี้เนี่ยเขาทำสื่อสารออกมาได้เข้าใจง่ายมากๆเลยนะแล้วก็เป็นแบบหวานๆชมพู pinky ด้วยนะครับผมซึ่งหนังเนี่ยก็มีความเฟมินิสต์สูงมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยผมว่ากลุ่มตลาดที่เขาต้องการเนี่ยก็คืออยากให้เด็กผู้หญิงมาเล่นนะนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเด็กผู้ชายเล่นไม่ได้นะครับผมซึ่งตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยก็มีอาชีพต่างๆกันไปนะผมที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็ยังแอบแปลกใจเหมือนกันว่าเออมันมีอาชีพแบบนี้ในโลกแบบตุ๊กตาของเล่นผู้หญิงด้วยเหรอไม่ว่าจะเป็นหมอทนายความประธานาธิบดีหรือแม้กระทั่งแบบพนักงานขุดเจาะถนนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอาชีพที่ใช้แรงงานไงส่วนใหญ่ในโลกความจริงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นผู้ชายทำงานนี้มากกว่าหรือว่าประธานาธิบดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเป็นผู้ชายเป็นนะเออแต่ในโลกของบาร์บี้แลนด์เนี่ยคือผู้หญิงเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างนะครับผมซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยสังคมก็ยังมีความชายเป็นใหญ่อยู่นะแต่ตุ๊กตาผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเคนหรือที่อยู่ในโลกของความเป็นผู้หญิงเป็นใหญ่เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยังไงเขามีความรู้สึกเป็นรองผู้หญิงเขาจะหาคุณค่าในตัวเองได้อย่างไรผมรู้สึกว่าประเด็นตรงนี้มันน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะมันเป็นโลกมุมกลับนะและ message ในเรื่องการตามหาคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับว่าคุณจะต้องเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงหรือเป็น แอล จี บี ที คิว คุณก็สามารถอินไปกับ message นี้ได้อย่างง่ายๆเลยนะคือมันทำให้คนดูเนี่ยสามารถอิ่มเอมใจกับ message นี้ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งเพื่อนผมใน Facebook หลายๆคนที่เป็นนักดูหนังเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยนะครับว่าอินจนร้องไห้เลยก็มีนะก็เป็นอีกหนึ่งหนังที่ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปดูกันนะครับและคราวนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเรื่อง Oppenheimer กันบ้างนะครับผมว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่เลยนะฮะโอ้อัจฉริยะเกิน เอาหนังชีวประวัติมาเล่ายังไงให้สนุกได้ขนาดนี้อ่ะคือหนังมันยาวนะแต่เขาก็เล่าเรื่องไวเช่นกันนะครับผมเขาใช้การตัดต่อแบบคัดไวๆนะฮะเป็นบทสนทนาที่ไม่ทิ้งให้ตัวละครเนี่ยคิดก่อนพูดเลยนะครับตัดฉับหน้ามาอีกคนก็พูดใส่เลยซึ่งผมเนี่ยก็มีเพื่อนเป็นผู้กำกับนะเขาก็เคยพูดกับผมเหมือนกันว่าเฮ้ยเวลาตัดต่อหนังเนี่ยบางทีมันจะต้องทิ้งช่วงทิ้งสเปซให้ตัวละครเนี่ยมันมันเหมือนนึกก่อนแล้วค่อยพูดออกมานะฮะแต่การตัดแบบคริสโตเฟอร์โนแลนในเรื่อง Oppenheimer เนี่ยคือมันไม่มีร่อง dead air เลยนะคือมันตัดสับหน้าคนมันก็แบบพูดโต้ตอบกันแบบชุบชับชุบชับเลยอะช่องหายใจหรือว่าช่องคิดช่อง อะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคือมันแบบซึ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 บคือซึ่งเร็วมากๆเลยนะครับผมและถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมอะตอมพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ในประวัติศาสตร์โอ้โหหลายศาสตร์เหลือเกินและเราอาจจะไม่เข้าใจบทสนทนาในบทฟิสิกส์นั้นนะครับแต่เราก็สามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาในหนังที่เขาต้องการจะพูดถึงได้ไม่ยากเลยนะและผมก็คิดว่าผู้กำกับเขาก็รู้นะว่าไอ้เชิงเนื้อหาลึกๆเนี่ย คนดูเนี่ยไม่เข้าใจหรอกเขาก็เลยเลือกที่จะเล่าเรื่องของคนเรื่องของการเมืองสงครามการหักหลังอะไรอย่างงี้นะฮะและสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือการที่หนังเนี่ยมีท่วงทำนองในการที่บิ้วคนดูให้มีความอยากรู้อยากเห็นให้ไปสุดทางมากๆเลยนะครับระเบิดลูกนึงเนี่ยต้องเตรียมเมืองใหม่ต้องกวาดคนเข้าไปรวมกันมากมายขนาดไหนเพื่อทฤษฎีที่ไม่รู้ว่ามันจะล่มหรือเปล่าต้องใช้เม็ดเงินขนาดไหนในการที่จะสร้างไอ้ระเบิดลูกนี้ขึ้นมาเนี่ยและพอถึงเวลาที่มันจะทำการทดลองจริงๆเนี่ยแล้วมันนับถอยหลังเนี่ยโอ้โหใจคนดูเนี่ยแทบจะเต้นแบบตุบตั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 บโอ้โหยังกับเต้นแซมบ้าเลยนะหัวใจผมตอนที่ดูอยู่นะและสิ่งที่ดีงามมากๆที่สุดในหนังเรื่องนี้นะครับผมก็คงต้องยกให้เป็นเรื่อง Character Development นะครับที่พาตัวละครจากช่วงแรกที่ดูไร้เดียงสาเนี่ยให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคับข้องหมองใจซึ่งทั้งหน้าตาและการแสดงทุกอย่างเนี่ยโอ้โหคิลเลียนเมอร์ฟี่เนี่ยทำออกมาแสดงออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับการเปลี่ยนแปลงไปแต่ละช่วงอายุของเขาเนี่ยทำให้คนดูเนี่ยอินได้อย่างดีมากๆเลยนะครับและมันไม่ใช่แค่ตัวเอกด้วยนะครับตัวละครที่อยู่เคียงข้างเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเตลหรือว่านักวิทยาศาสตร์ที่อยากต้องการจะสร้างระเบิดไฮโดรเจนเนี่ยเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปของเขาเหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหเขาเนี่ยละเมียดละไมกับการสร้าง character ตัวละครแต่ละตัวได้ดีมากๆเลยนะครับผมและถึงขนาดที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมค่อนข้างจะชื่นชมเรื่อง Taxi Driver ในเรื่องการพัฒนาตัวละครเลยนะแต่ผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือเหนือกว่านะคือชอบเลยครับผมและคราวนี้เนี่ยก็มาถึงเวลาตัดสินกันแล้วนะครับว่าใครเนี่ยจะเหนือกว่าใครในความคิดของผมโดยแบ่งแต่ละหัวข้อนะครับอ่ามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับบทภาพยนตร์นะครับซึ่งผมก็จะพูดถึงไอเดียโดยรวมด้วยนะครับซึ่งผมก็ต้องขอยกให้กับ Barbie นะครับเอาไปหนึ่งปาก่อนเลยนะครับเพราะว่าตัว Barbie เนี่ยมันมีการ สร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ การสร้าง world อะไรใหม่ๆ มีไอเดียที่สดใหม่กว่านะ ตัว Oppenheimer เนี่ยมันยังมีความสร้างมาจากชีวประวัติของนักวิทยาศาสตร์ ผมก็เลยมองว่าอ่ะมันยัง ไม่ได้มีอะไรใหม่ในเชิงของบทภาพยนตร์อะนะ อ่ะผมก็เลยขอยกให้เป็น Barbie แล้วกันนะครับอ่ะแล้วข้อต่อมานะครับก็คือบทพูดนะครับเป็นหัวข้อที่ผมคิดขึ้นมาเองนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบนั่งจดจ้องกับบทพูดมากๆซึ่งอันนี้เนี่ยผมขอให้คะแนนกับ Oppenheimer นะครับผมเอาไปหนึ่งปานะฮะจะสังเกตได้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องจนถึงจบเนี่ยผมรู้สึกว่าความกดดันต่างๆที่ตัว Oppen เจอเนี่ยมันสามารถสื่อสารผ่านบทพูดได้ดีมากๆมันมีการฟาดฟันกันมันมันมีความพยายามกดดันกันหรือแม้แต่ฉากที่มันแบบกวนตีนกันประลอง ไอ คิว วัดกันเนี่ยมันเสียงหรือว่าการแสดงออกจากคำพูดเนี่ยมันแบบสุดอะผมรู้สึกว่ามันเป็นบทพูดที่เจ๋งมากๆเลยนะเล่าเรื่องอะไรต่างๆออกมาได้แบบดีมากเลยนะครับแต่บทพูดของบาร์บี้เองเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับผมแต่มันก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นบทพูดที่ไปใน ด้านที่แบบ สร้างความมั่นใจให้กับตัวละครหรือว่าไปในทางแบบแนวตลก comedy มากกว่านะครับผม แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบหนังที่มันมีความกดดันผ่านบทพูดมากกว่าก็เลยต้องยกให้ Oppenheimer ไปนะครับผมและต่อมานะครับก็คืองานสร้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะลำบากใจเหมือนกันนะฮะแต่ผมก็ขอยกให้กับ Barbie แล้วกันนะฮะเพราะว่าด้วยความสดใหม่ด้วยมั้ง การที่เขาพยายามดัดแปลงจากบ้านตุ๊กตาหรือว่าการสร้างเมืองใหม่ในบาร์บี้แลนด์เนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีการทำอะไรที่มัน เต็มไปด้วยไอเดียแล้วก็ความสดใหม่นะก็เลยค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับส่วนของ Oppenheimer เนี่ยก็เข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นหนังที่อิงมาจากประวัติศาสตร์จริงๆการสร้างเมือง ยิ่งเหมือนประวัติศาสตร์เท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นแต่คราวนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยอาจจะชอบอะไรที่มันมีความเป็นไอเดียผสมเข้ามาเยอะนะก็เลยอาจจะต้องยกงานสร้างให้กับตัว Barbie นะครับผมต่อมานะครับในเรื่องของการตัดต่อนะครับหัวข้อนี้เนี่ยตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยต้องยกให้กับ Oppenheimer เลยนะครับกับการที่เขาสร้างหนังพูดหนังคุยหนังชีวประวัติแต่ใช้การตัดต่อสลับไปมาการแทรกสิ่งที่อยู่ในหัวของ Oppenheimer ให้ออกมาเป็นภาพแทรกสิ่งที่เหมือนแบบเป็นสิ่งที่เข้าใจยากแต่ทำให้คนดูเนี่ยสามารถเข้าใจได้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแบบจังหวะจะโคนอะไรของหนังเนี่ยเรียกว่าแบบตัดต่อมาได้สนุกมากๆเลยนะส่วน Barbie เนี่ยการตัดต่อผมก็รู้สึกว่ามันก็มีความแบบไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมั้งหนังมันก็สนุกแล้วก็สีสันจัดจ้านด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วการตัดต่อเนี่ยอาจจะเลยไม่ต้อง พึ่งพาอะไรมากนะอืมก็เลยยกให้การตัดต่อเนี่ยเป็นของ Oppenheimer ไปนะเอาไปอีกหนึ่งปลานะครับผมอ่าและหัวข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องดนตรีประกอบนะครับผมซึ่ง Barbie เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีสดใสสนุกสนานนะครับแต่ ผมขอยกให้กับ Oppenheimer ละกันนะครับเพราะว่าดนตรีของเขาที่มันบิ้วคนดูแทบจะ ตลอดเวลา ผมรู้สึกว่ามันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะนะแล้วก็กระหายความอยากรู้อยากเห็นตามไปด้วยและแม้แต่เสียง sound ประกอบนะครับซึ่งผมจะชอบมากเลยนะไอ้เสียงที่มันเหมือนกับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงทำจากอะไรนะแต่มันจะเป็นเสียงคล้ายกับเสียงไฟมันกำลังลุกไปตามเชือกมั้งมันจะมีแบบ ซึ่งทั้ง sound ทั้งเพลงประกอบเนี่ยเอามารวมกันแล้วเนี่ยบิวอารมณ์คนดูได้แบบอย่างอยู่หมัดเลยนะครับผมแหมเยี่ยมมาก เอาไปอีกหนึ่งปลาครับและหัวข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องนักแสดงหรือว่าการแสดงนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องขอยกให้ Oppenheimer อีกแล้วนะครับผมด้วยความที่มันเป็นหนังที่แบบตึงเครียดด้วยมั้งผมรู้สึกว่าการแสดงดราม่าออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคิลเลียน เมอร์ฟี่เองหรือว่าตัวโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยคือทำออกมาได้แบบสุดมากๆนะตัวโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เนี่ยคือแบบ เล่นบทเจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นคนแบบคิดเยอะแสดงอารมณ์แบบโมโห แต่อยู่ภายในใจพยายามเก็บโกรธเกรี้ยวอารมณ์เนี่ยออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมเดาเลยว่าแบบ โรเบิร์ตอะต้องเข้าชิงสมทบชายออสการ์ในเรื่องจากเรื่องนี้แน่ๆเลยนะครับแล้วเผลอๆจะได้ด้วยนะนักแสดงจากเรื่องบาร์บี้เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาร์กอต ร็อบบี้หรือว่าไรอัน กอสลิงเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับตัวไรอัน กอสลิงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหฉีกแนวเลยนะจากชายผู้แบบส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นบทแบบขรึมๆตึงๆหรือว่าบทชายช้ำรักอะไรอย่างนี้นะโอ้คราวนี้กลายไปเป็นแบบหนุ่มสุดล่ำสุดฮา หนุ่มแบบ ปิตาธิปไตยอะไรเงี้ยซึ่งเออก็ถือว่าฉีกบทจากเดิมของเขาได้ดีมากๆเลยนะ อันนี้เนี่ยก็แอบแบบแต่คือด้วยความที่หนังเนี่ยมันไม่ได้มีความดราม่าหรือว่าความตึงเครียดอะไรมากส่วนใหญ่จะแบบสดใสสนุกสนานอะไรอย่างงี้ไงไปทางฮาๆสนุกๆมันเลยอาจจะ อืมไม่ได้กินใจ ขนาดนั้นมั้งก็เลย ผมขอยกให้ในเรื่องหมวดของนักแสดงเนี่ยยกให้เป็น Oppenheimer แล้วกันนะและหัวข้อสุดท้ายนะครับความประทับใจนะครับผมหัวข้อนี้เนี่ยผมให้น้องปาไปอย่างละหนึ่งเลยนะครับผมคือมันประทับใจทั้งสองเรื่องจริงๆนะอย่างเรื่อง Barbie เนี่ยก็มี message ของหนังเรื่องการตามหาคุณค่าในตัวเองการเป็นตัวของตัวเองมันเยี่ยมที่สุดแล้วอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ modern แล้วมันก็เป็นเรื่องที่สามารถพูดต่อไปได้อีกแบบตลอดกาลน่ะซึ่งมันเป็นหัวข้อที่สร้าง powering good vibe ที่ดีอะนะก็ต้องยกย่องในเรื่องนี้จริงๆเลยนะครับกับ Barbie นะ Oppenheimer เนี่ยมันก็ทำให้ผมที่ไม่รู้ว่าการสร้างระเบิดปรมาณูเนี่ยมันมีคนชื่อนี้ด้วยเหรอวะผมก็เข้าใจว่าเอ้ย ปรมาณูเนี่ยมันก็ต้องเป็นไอน์สไตน์คนเดียวเท่านั้นซึ่งดังอยู่คนเดียวอ่ะเออแต่พอคราวนี้เขาเอาเรื่องของคนนี้มาสร้างเนี่ยก็ทำให้เรารู้เหมือนกันว่าเฮ้ยอ้าว เฮ้ยมันคนที่สร้างระเบิดจริงๆเนี่ยมันคือคนนี้นี่หว่า และประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นนะมันมีความตึงเครียดอะไรกันบ้าง คือเราเข้าใจว่าอ่ะในยุคสมัยนั้นมันก็มีอเมริกากับเยอรมันตีกันอ่ะมีอังกฤษเข้ามา มีญี่ปุ่นเข้ามา แต่ไม่นึกว่าแบบเฮ้ย คือมันมีความตึงเครียดกันเองในอเมริกาด้วยเหรอ การฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ในประเทศอเมริกา ชาวยิวอะไรเงี้ย ซึ่งเออมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมีการควานหาศัตรูในประเทศตัวเองด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างจะประทับใจกับเนื้อหาในประวัติศาสตร์ที่มันอาจจะยังไม่เคยเอามาเล่าได้แบบดีนะครับผม ซึ่งก็ชอบทั้งคู่เลยนะ และคะแนนนะครับ ผมขอสรุปออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม ไป Barbie นะครับผมให้ เก้า คะแนนนะครับ Oppenheimer เนี่ยผมให้ เก้าจุดห้า แล้วกันนะครับ คะแนนเฉือนกันไปแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งคะแนนที่ผมให้เนี่ยก็เยอะทั้งสองเรื่องเลยนะครับ เพราะมันเป็นหนังดีทั้งสองเรื่องเลยนั่นเองนะครับผม และเพื่อนๆที่ดูหนังเรื่องนี้กันแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดปุ่มจอยหรือว่ากดสุ่มสมัครสมาชิกให้กับผมได้นะครับ แล้วก็เอาน้องปลาไปเลี้ยงให้โตได้เลยนะ และคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสที่หลังๆไม่ค่อยได้รีวิวหนังนอกกระแสแล้วเนี่ย ก็ฝากกดติดตามกันไว้ได้นะครับผม คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ